มาตามนัดครับ นะ ลูกค้า มาจาก สมุทรสาครนะครับเป็นคนบ้านเฮานี่แหละครับคนสกลนครนะฮะได้แฟนอยู่กำมะลาไสยแหละแถวแถวบ้านแหละครับ นะนี่มาจัดคันนี้ไปเลยครับไปปั้นต่อนะฮะ ผมว่าจะปั้นแล้วมัน เราไม่เก่งนะฮะ เดี๋ยวหมดเยอะนะ ตัวนี้ก็จะไปนู่นละเป็นแกเป็นช่างด้วยนะมีอู่ด้วยนะฮะแกก็ จะรับไป ดูแลต่อนะ นี่ผมก็ ขายไปนะขายไปราคาแยกชิ้นส่วนนี่แหละ นะ ก็ไม่ได้ กำไรเยอะแยะนะฮะ ซื้อมาขายไป โอ้สไลด์ น่าจะเป็น45ครับ ตัวนี้ถาด45ไม่ใช่นอน แต่ยาวอยู่5 เมตร หน่อยๆ รถคันนี้ก็สันนิษฐานยังไม่ได้นะว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ ผมก็ไม่ได้เอาแบตมาลองสตาร์ทดูเลยนะฮะ ถ้าเราไม่ชำนาญแล้วเอาแบตมาใส่แล้วมันจะเป็นหนักกว่าเดิม นะ ก็ลูกค้าจะไป เป็นช่างอยู่แล้วง่ายโอ้ถาดนอนเลยเนี่ย นึกว่าถาด45เฮ็ดเองเลยบ่เนี่ย โอ้ซื้อเขามาโอ้นึกว่าถาดนอนได้ทีแรก เอ้าก็อู้ใดเนี่ยเฮ็ดคือเจียวนะวะแบบนี้ บ่
เพราะว่าธาตุไส้นอกไส้อเมริกา
โอ้ถาดอเมริกา นี่มีกระบอกยกแบบนี้ด้วย บ่ค่อยเจอ ส่วนมากจะเป็นถาดแบบเป็นราง แบบไหนไม่รู้ แต่แบบนี้ไม่ค่อยเจอเหมือนเป็นกระบอกดำนะ รางแบบนี้ เครื่องยนต์ C H P C H H C H F ไปงั้นแหละ130 120แรง โอ้ถาดตรงนี้จะยกแบบนี้เลย เท่อยู่ครับ ได้ปะสุกปะ มาสุกก็ได้ เอา ไฟติดนะฮะเดี๋ยว ส่งงานตัวนี้แล้วจะไปถอดตัวนี้นะฮะเครื่อง 3,000 ไว้ลูกค้าก่อนลูกค้าจะมาเอา นี่ครับฝาครอบมันอยู่ตรงนี้ รถก็ มาดูรายละเอียดแล้วก็ชนหน้ามาแต่ไม่เยอะแต่ทำศูนย์มันก็เลยสวย ประตูมันคือปิดบ่ได้มันเป็นน้ำหยังครับ
ก่อนมันเสียครับ
บ่
รุ่นนี้ก่อนมักเสีย
โอ้เพิ่นว่าลูกยางมันบวมมันโว้ยมันบวมมันก็ปิดได้คือเก่าแหละว่าเจ้าของ โอ้รุ่นจุกจิกอยู่เนาะรถ10 ปีก็จุกจิกหลายเนาะ แต่ทรงมันโป่งบึกบึนดีว่ะ
ช่วงล่างมันดี
อ๋อ บึกบึนดี อ๋อมันมีกลุ่มอยู่นะฮะ กลุ่มรถพวกนี้เขาจะรู้นะฮะว่า อันไหนชอบเสียอันไหน ก็มีหลากหลายคันนะฮะที่ ยังเหลืออยู่รถนะ เป็นอารมณ์อะไรนะครับอยู่ข้างในก็มี พระอาจารย์ ก็มาเอา อะไร นะฮะ ตัวใดล่ะพัดลมของเพิ่นตัวใด อันนี้น่าจะบ่แม่นมากนี่ เอาข้างในก็ได้พอ นี่มันจะเป็นหน้าจังซี่ล่ะนี่ให้เพิ่นไปเบิ่งเลือกเอาก็ได้ข้างใน พัดลม เพราะว่าตัวนี้น่าจะเขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้ว พัดลมแอลเทส
690,000
690,000เบิดคันบ่ครับ
แม่
ซื้อมาน่ะ
ผมขาย
โอ้ขายครับใครอยากได้ก็สนใจ 690,000เป็นเครื่องตัวไหนครับ
120ฝาดำ
4HF เนาะ
SF 1 120ฝาดำ
100F เอามันบ่มีกล่องบ่ ฮะ
ยังไม่ทันใส่
โอ้ใส่กล่องอ๋อ
เพราะว่าผมจะเปลี่ยนหัวนะ
โอ้สิเปลี่ยนหัวก็เลยยังไม่ได้ใส่กล่องเอามาใส่งานก่อน
ผมซื้อมามัน ซื้อหัวมันจะมี
อ๋อมันจะมีหัวแบบ ใส่ต่างหาก อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนหัวนะเป็น NKR เฮ้ย NPR นะ วิ่งมาจากสมุทรสาครล่ะโอ้โห โอ้มันมียกแบบนี้ด้วย ยกขึ้นยกลง แพงนะรถสไลด์ แพงกับถาด ตัวรถก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแพงกับถาด ถาดมันจะแพง โปร สำหรับคนมือโปรซ่อมมือโปร ท้ายสวย ภายในโคตรสกปรกเลย แต่เบาะยังไม่ขาดเลย ถ้าเบาะถ้าไม่ขาดนี่น่าจะอยู่ประมาณ แสนนี่มั้งไม่ กุญแจน่าจะมีอันเดียวครับ กุญแจเดิมอยู่ ก็ ใครหาอะไรตัวไหนอยู่ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับที่อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปสมุทรสาครนะฮะ ไว้ปั้นต่อ นะ